มีเห็ดกระด้างด้วยค่ะ เห็ดกระด้างผักชะอมหน่อไม้ ตีนไก่ผักชีลาว แซ่บเบอร์จ้า อีสานรั่วกะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ แกงเปอะค่ะ แกงเปอะหน่อไม้ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้ว เดี๋ยวชมบรรยากาศอื่นๆต่อกันค่ะ
รถเข็นก็มีจ้า อันนี้รถเข็น แต่เพื่อนบ้าน <laughs> เอามาปลูกดอกไม้เสียดายจังเลย ช่วงหน้าร้อนแกปลูกดอกไม้ใส่นี่ แต่มันก็ใช้ได้เนาะ เป็นตาเอาไปเก็บเห็ดแท้พี่น้องเอ๋ย ป้ามาเด้อ ใครจิมาเข็น หรือว่าจิมาใส่ก็ ใครจิมานั่งก็ได้ <laughs> เอาไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ายืมเพื่อนบ้านไปเก็บเห็ดจิดีแต่มั้งนี่พี่น้องเอ๋ย ฝนรินแล้วพี่น้องจ๋า ข้ามทางรถไฟมา แม่ ไอ้อย่างคักเด้อ อุ้ยหนาว เราไม่สบาย ฝนรินแล้วจ้ะ ทั้งลมทั้งหนาว ขอให้มันตกมาเยอะๆหน่อย ทำไมถึงอยากให้มันตกมาเยอะๆ ถ้ามันตกมาเยอะๆ น้ำแข็งอยู่ในดินมันจะได้ละลาย มันก็จะได้อุ่น พืชพันธุ์ธัญญาหารพวกผักมันก็ได้ขึ้น ตอน บ้านพี่น้องหนาวไหม ฝนตกหรือยัง อุ่นหรือยัง แต่ทางนี้ยังหนาวอยู่เด้อ ทางเฮลซิงกิ ทางเมืองไอ้หลวง ภาคใต้ก็ ดอกไม้เขาขึ้นแล้วจ้ะ พวกผักเขาก็เริ่มได้เก็บแล้ว ยายสนอยู่ภาคกลางแล้วจ้ะ มันจะอุ่นช้ากว่าเขานิดนึง ภาคกลางภาคเหนือก็เหมือนผลไม้นั่นเลยจ้ะ ทางไหนอุ่นก่อนมันก็สุกก่อน เขาก็จะเริ่มเก็บมาจากภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ อย่างกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าอากาศมันอุ่นไม่พร้อมกัน มันหนาวไม่พร้อมกันนะจ๊ะ อุ้ย คางแข็งพี่น้อง
ยูเทิร์นกลับแล้วค่ะ จะไปตลาดไปไม่รอดมันหนาวค่ะ ก็เลยกลับมาเช็ดหน้าต่างนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ การเป็นอยู่ของพวกเราอยู่ที่นี่นะคะ สำหรับหน้าต่างก็เช็ดปีละ 3-4 ครั้งค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ทีนี้อย่างหน้าต่างอย่างกันนี้นะคะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงด
ตัวล็อกของเขา จะล็อกแน่นมาก
งาม
ถ้าไม่แน่นก็อากาศหนาวข้างนอกมันก็จะเข้ามานั่นเองค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เปิดก็ต้องระมัดระวังเห็นไหมคะ
ฤดูกา
จะเป็น
ล
กระจก2แผ่นนะคะ
และวันเวลา เก็บเห็ด
ถ้าไม่ติดกระจก 2 ชั้นแบบนี้ก็เก็บความหนาวไม่อยู่ค่ะความหนาวจากข้างนอกเข้ามาข้างในนั่นเอง
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
นี่นะคะบ้านอยู่ข้างทางรถไฟถึงบางทีก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงรถไฟค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
เวลารถไฟมา เพราะว่ามันติดกระจก2ชั้นแบบนี้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวบ้านก็เหมือนกันค่ะ ตัวบ้านก็หนาเกือบ ครึ่งศอกเลยนะคะ ว่าคุณตา อัดเข้าไปอีกทั้งใยแก้ว ทั้งแผ่นโฟมค่ะ ถ้าไม่งั้นก็ เอาความหนาวไม่อยู่นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศในต่างแดนมาฝากพี่ๆน้องๆว่าเราอยู่กันอย่างไร
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
เช็ดก็ไม่ยากค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เพราะว่ายายสนเอาแบบง่ายๆไม่ได้ใช้น้ำยาเช็ดกระจกค่ะอันนี้ก็
เข้าป่าเข้าใจ
เป็นน้ำยาล้างจานนั่นเองค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่น
เอาแบบง่ายๆสไตล์ยายสนค่ะ
งดงาม
เพราะว่าเราไม่ได้ไปรับจ้างใครเนาะค่ะ
ฟินแลนด์
อันนี้เป็นบ้านของเราเองก็
ดินแดนแห่งรักงดงาม
จะเช็ดกันแบบนี้แหละค่ะ ตอนลากออกแบบนี้ก็ ใช้ข้อมืออ่อนๆค่ะ ในช่วงแรกๆทำไม่เป็นก็โอ้โหลายแล้วลายอีกเช็ดแล้วเช็ดอีกอยู่นั่นแหละค่ะ ถ้าอากาศหนาวกว่านี้ค่ะยายสนถึงบอกว่าให้มันอุ่นก่อนถึงค่อยเช็ด ถ้าอากาศหนาวกว่านี้เวลาเราเช็ดเสร็จแล้วพอจะเอาอีกบาน หนึ่งเข้ามันจะเป็นเหงื่อเป็นไอขึ้นมาทันทีค่ะ โอ้ยตอนนั้นแหละเช็ดยากมาก เพราะเมื่อก่อนยายสนไปทำความสะอาดในของชมรมของผู้สูงวัยนั่นเองค่ะ ก็จับคู่กันไปทำตามบ้านนะคะ ไปรับจ้างทำตามบ้านก็ทำกินเงินเดือนนั่นแหละค่ะ โอ้โหทำยากมาก เพราะว่าอากาศมันหนาว พอแต่ปิดเข้าไปข้างในแผ่นในน่ะจะเป็นเหงื่อ อันนี้ยายสนก็ดึงออกมาอีกชั้นที่2แล้วค่ะ เราก็เช็ดวิธีการเช็ดใช้ผ้าเราก็ต้องเปลี่ยนผ้า เพราะว่าผ้าอันเช็ดข้างนอกก็ส่วนเช็ดข้างนอก เช็ดข้างกระจกก็เช็ดกระจกค่ะ ขอบหน้าต่างข้างในเราก็อีกผืนนึงค่ะ แล้วก็เช็ดแบบพิถีพิถันหน่อยนึง ไม่งั้นก็จะเป็นคราบเป็นลาย เพราะว่าช่วงนี้มีแสงส่องแสงตะวันส่องมาแล้วทีนี้มันจะเห็นหมดเลยค่ะ พี่ๆน้องๆจากฝุ่นจับฝุ่นเกาะตรงไหนโอ้โห พอหิมะละลายแล้วในบ้านน่ะ อย่าให้เหลาเลยพี่น้องเอ้ย ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะ อยู่ที่นี่เราจะต้องทำแบบนี้กันทุกปี อยู่บ้านเราก็ง่ายๆสบายๆนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เช็ดกันแบบละเอียดนิดนึง เดี๋ยวยายสนจะประกอบกลับคืนแล้วค่ะ ต้องหมุนให้แน่นทุกรูทุกล็อกเลยค่ะ ไอ้ตรงช่วงที่ว่าล็อกหมุนก็เหมือนกันค่ะ ต้องแหยกกุญแจที่ว่าขันออกขันเข้านะคะ ให้ดีๆไม่งั้นก็ถ้ารูดแล้วก็เป็นเรื่องเลยค่ะ จะหมุนไม่แน่น แล้วทีนี้ความหนาวก็จะเข้ามานั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณพระรักษาทุกท่าน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ